แปลงร่าง ครับสวัสดีพี่น้องและเยาวชนชาวไทยเหล่าเจไดผู้ใช้พลังฟอร์สในการเล่นเกมทุกท่านเลยนะครับผมคุณอยู่กับผมเกมมิ่งคาเฟ่ในเกม Free Fire Battle Royale กูเติมชื่อให้ด้วยเป็นไงล่ะ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วนะครับผมได้ทำการ Reaction ในการเล่นเกม Free Fire ครั้งแรกในชีวิตซึ่งผลก็ปรากฏมาว่ามันไม่เป็นท่าเลย และวันนี้ลูกสาวแท้ๆของผมนะครับผมจะอาสาทำภารกิจแบกคุณพ่อรอบเป้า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 ขอเสียงตบมือให้กับน้องการ์ตูนและเพื่อนของเธอนะครับผมการ์ตูนบอกว่าป้าเดี๋ยวหนูจัดให้ไปกันเลยดีกว่า แม่ชื่อแคนนี่น่าตีกันเลยเดี๋ยวคิดบัญชีติดไว้ก่อนนะเฮ้ยไอเด็กพวกนี้นี่ สวัสดีครับกับผมกัปตันวิรัตเจ้าหน้าที่สายการบิน GT 147 Go Not Back Airline จากสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปสู่เกาะสวาทหาดสวรรค์มีความประสงค์จะแจ้งผู้โดยสารว่าพอดีผมนึกขึ้นได้ว่าเมื่อเช้าลืมถอดปลั๊กเตารีดจึงจะขอรบกวนท่านผู้โดยสารบินวนกลับไปที่สนามบินสักครู่นะครับผมขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ไว้วางใจสายการบินของเรา GT 147 Goes Not Back Airline บินง่ายบินสบายตื่นมาอีกทีก็ตายไม่รู้ตัว ขอบพระคุณครับ เฮ้ยเอาเหอะกูขอลงกันละฟงบัสไลเยเรียสตาร์คอมมานบัสไลเยเรียสตาร์คอมมานสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ฟู ฟับ ฟิว โอ้ลงอย่างนิ่มนวล และที่ขาดไม่ได้ครับลงแบบไอรอนแมนนะครับผมเพื่อให้เกียรติเจ้าที่เจ้าทางและเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่แห่งนี้ ฟึบฟึบฟึบปืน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 เจอแล้ว โอ้ย M16 ด้วย สวยสิเพ่ ฟึบฟึบ มาเลยลูก ลูกกูไปไหนวะเฮ้ยใครเอ่ยเฮ้ยกูเอาแล้วตรงนั้น นี่เรา ยิงผ่านรอดช่องประตูเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมเสิร์ฟถึงที่เลย ฟาบเข้าให้อะไรครับเนี่ย ยังไม่ได้ปืนเลยสิท่า เฮ้ย เดี๋ยวกัน พกอะไรมาบ้างอะฟุบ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 ไหนดูซิ โอ้ย มาเดี๋ยวฉันส่งเคาะแกให้นี่เราจะได้ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวด เฮ้ยอโหสิกรรมให้ด้วยเถอะนะเพราะถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็ต้องฆ่าข้าแต่วันนี้ข้าต้องมาฆ่าเจ้าไม่งั้นเจ้าต้องฆ่าข้าทุย ไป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 ฟุบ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 ฟังครับ ว่าลูกสาวอยู่หน้า ได้ปืนยังไง เฮ้ยนี่ไง ไหนอ่ะM16 แม่ระยะนี้ไว้ใจได้เลยนะครับเกือบ30 หลาได้มั้งเนี่ย ฟุบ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 ลูกกูได้ปืนนี่วะ ไอ้หนู ไปเช็คเลยเดี๋ยวพ่อดูต้นทางให้ เฮ้ย ใครมาจีบลูกสาวกูมึงไส้แตกแน่ เดี๋ยววะ ฟับ ไปไปไปเห็นไปจากที่นี่กันดีวะ เอาเราพักพวกไปต่อ ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยเรามานานแล้วฮ่าฮ่าโย่ ฟุบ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  เฮ้ยลูกกูได้ปืนหนึ่งเนี่ย เฮ้ยมันเลี้ยงอะไรด้วย นกหงหยก โอ้ย ไหนบอกจะแบกพ่อแม่งไปสักไกลเลยเฮ้ย เฮ้ย ลูกซองดีปะวะ แมวดีวะสวปนี่จ้า เสิร์ฟให้จ้า เฮ้ย ทางซ้ายเป็นยังไงสบายดีไหมนี่ไงส่งเคราะห์ให้ พี่เบิร์ดรักทุกคนเลย เฮ้ยมี scope ด้วย เฮ้ยให้โชว์โอ้โหสองเข้าเฮ้ยไหนไอ้คนแบกอยู่ไหนวะ โอ้โหเฮ้ย อยู่คนละที่เลย ไหนอะ นี่ไง เฮ้ย เอ้าโอ้ยเพื่อนร่วมแค้นนี่หว่าโอ๊ยตายหาแล้วกูไม่ได้ใส่แว่น โอเค I am sorry จักรจี้หัวใจนะจ๊ะ ไป อะไรลูก คือ อะไร ต้องขออภัยครับระหว่างเล่นเนี่ยผมไม่สามารถเปิดไมค์คุยกับลูกได้นะครับผมเนื่องจากผมกำลังใช้แอปในการอัดคลิปอยู่เฮ้ยตกใจโอ้กูจะยิงลูกกูซะแล้ว โอเค เมื่อกี้ผมว่าผมเก็บ scope คูณ2มาทำไมเป็น red dot วะ ช่างมันเถอะครับผม ไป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  แล้วเพื่อนเราอีกคนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บ เฮ้ยกูก็จะเจ็บแล้วเนี่ยเดี๋ยว เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วกันเลยทีเดียวเอ้ยโดดแบบเท้าฟองหวินฟุบฟุบ เอาละพวกไปต่อ เฮชเชลเฮ้ยปืนอะไรอ่ะ เอาดีปะวะ นี่แต่ผมก็มี M16 AK แล้วนะ เปลี่ยนดีกว่าลองใช้ปืนนี้มั้ง ฮัลโหลนี่ไง นี่ไงปืนสั้นใส่เลย ใส่เดียว มาส่งเคราะห์ให้เดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ วู้ฮู้ เฮ้ยอย่ามายืนใกล้นะเว้ย ยิ่งมองไม่เห็นชื่ออยู่บนหัวอยู่ เล่นกับพวกเด็กๆนี่มันสนุกจริงเลยเฮ้ย ฉันเหมือน14ครั้งอะ มาแล้วลูก ตกลงมึงจะแบกกูไหมเนี่ยลูกจ๋า พับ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  โอ้โหตรงนี้แม่งอย่างโล่งเลยว่ะเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวปาสซอดองกัน ไอ้นี่มันไม่มี mark ไม่มี mark ตำแหน่งเหรอวะ อ๋อมัน mark ตำแหน่งไม่ได้เหมือนเกมไอ้นั่นนะ โอเคโอเคโอเค ไม่ mark ก็ไม่ mark วะ ขออภัยด้วยนะครับผมเพิ่งเล่นได้2 วันเองฮะเกมนี้เป็นเกมที่2ผมนะครับผมเฮ้ย เฮ้ยหลังเข้าหลังหรือหน้าเนี่ย ไม่เรา ไปไหนวะ โอ้โหดาวแล้ว แตกหนึ่ง สวยพี่สวย ไม่คิดว่าจะไม่น่าจะถึงวะถึงวะ ไม่เอาดีวะ มันต้องยิงแบบระยะเผาขน ฟับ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  เดี๋ยวหมอบก่อนขอเป็นไอ้หนุ่มพันมือกันนะครับผม โอ้ย เจ็บตรงไหนแม่งก็พันแต่ตรงแขนเนี่ยแหละ เฮดเชล ไหนอ่ะ เฮ้ยข้างหน้ามีการบวกกันครับผม มันแบกตรงไหนวะลูกฉัน ลูกมา support หน่อยสิ เฮ้ย โอ้ยนั่นเพื่อนลูกอีกแล้วโอ้ตาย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  มีปัญหาทางสายตาแล้วนะผม ก็อย่างว่าลุงแก่แล้วนะ คืออะไรเพื่อน เฮ้ยเหลือ4 ตัวเฮ้ยอย่างงี้ก็ตีพอดีดินี่เรา นี่ไง ยาฮู บอยา ยูฮู ที่หนึ่งครั้งแรกในชีวิตนะครับผมตั้งแต่เริ่มเกมนี้มาฮัชโชฮัชโชฮัชโช วู้ สกูปิดู แม่ โอ้โหเพื่อนลูกแม่งโคตรโหดเลยว่ะ เฮ้ยผมชนะลูกผมตัวหนึ่งเว้ยเอ้ย ภูมิใจภูมิใจชนะลูกสาวตัวหนึ่ง ฮ่า โอเคครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมนัดกับลูกสาวแล้วนะว่าเราจะมาทำการลงแรงกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมต้องฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองกับเกมนี้ก่อนนะครับผมเนื่องจากระบบในเกมนี้ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับไม่งั้นเข้าไปเดี๋ยวจะเป็นไก่ให้กับทีมนะครับผมเกรงใจเพื่อนๆเขานะ โอเคสมควรแก่เวลาแล้วครับมาร่ำรากันเลยดีกว่าอ่ะทุกคนพระนมมือ ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมที่มารับชมคลิปของผมในวันนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใด10มือน้อยๆนี้ขอกราบขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยและถ้าหากเพื่อนๆชมแล้วชอบใจและรู้สึกว่าคลิปของผมเนี่ยมันคุยกับคุณนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะจ๊ะ กดซับให้ลุงเยอะๆหน่อยนะไม่ค่อยมีคนดูเลยอ่ะ และสุดท้ายนี้กระผมและน้องการ์ตูนและเพื่อนของลูกสาวต้องขอกล่าวคำว่า เมืองไทยสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วพบกันใหม่ EP หน้าเฮฮาคาเฟ่กับคุณลุงเล่นเกมนะครับผมสวัสดีครับโปยา